ครับ
วันนี้มาทำงานอะไร
อ๋อ Burberry แน่นอนครับ Burberry ตลอดอยู่แล้วครับ
อ่า
เป็นยังไงบ้าง
character เป็นยังไงครับผมบูเบอรี่
ลุคเราวันนี้
ครับ
ลุคเราวันนี้เป็นยังไงบ้าง
รู้วันนี้เหรอครับ ก็เป็นอย่างนี้เลยครับ อ๋อ จาก Burberry ครับ ก็จริงๆไปรู้จาก summer หมดเลยครับ summer ยี่สิบห้าครับ
อืมอย่าง
หล่อเขาเรียกว่าหล่อหล่อแล้วมันบอกว่าหล่อรุ่นนี้หล่อจัง
อ๋อ ใครใครบอกนะครับ เพิ่งเดินออกมาเองมีคนบอกแล้วเหรอครับ
มีค่ะ
อ๋อโอเคครับพี่ครับโทษครับโทษ
อย่างที่ผ่านมาการร่วมงานเป็นยังไงบ้าง
ครับ
กับบูเบอรี่
อ๋อจริง ๆ ดีนะครับเหมือนร่วมจริงๆร่วมงานกันมานานมากเลยครับ ตอนนี้ก็ขึ้นเหมือนเป็น เป็นเอ่อ global brand ambassador ปีที่สามแล้วครับ ก็ยัง ยังคิดว่าจะทำงานกันต่อเรื่อยๆ เพราะว่ารู้สึกว่าเรียกว่าไงอะ เหมือนผมกับ Burberry มันเหมือนเป็นแทบจะเป็นครอบครัวกันไปแล้วครับ
อืมแต่ประสบการณ์ที่เราได้รับที่เราไปมันเป็นยังไง
หลากหลายมากเลยครับ ทั้ง ก็ ทั้งแฟชั่นโชว์ครั้งแรกก็ไปกับ Burberry ทั้งเป็นแบบ global campaign ครั้งแรกก็ Burberry ไป Met Gala ก็ไปกับ Burberry แล้วก็ จริงๆ หลาย ๆ อย่างในโลกแฟชั่นผมว่ามันเหมือนผมกับ Burberry เดินทางมา แล้วก็เหมือนมี Burberry เป็นเพื่อนที่แบบเป็นพี่ เป็นพี่คนโตที่คอยสอนผมในโลกแฟชั่นอะไรเงี้ยเหมือนกันครับ
อืมอืม
คือเขาเรียกอะไร ระดับ ระดับ
อ๋อไอ อี เอ็ม วี ใช่ไหมครับครับจริงๆก็ขอบคุณแฟนๆครับเพราะว่า เหมือนเวลาที่มีโชว์กับเวลาที่ไทยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบต่างกันมากตอนนั้นก็แบบเหมือนเป็นเช้ามืดด้วยอะไรก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่แบบว่าติดตามช่วยกัน เอ่อกดไลค์กดแชร์ให้กับโพสต์ต่างๆของผม
เหมือนการไปทุกครั้งของเราก็จะแบบตอบรับอย่างเงี้ย แอบกดดันไหมว่า
อ๋อ คือจริงๆส่วนตัวผมเวลาไปทำงานผมจะเขาเรียกว่าอะไรครับผมไม่ค่อยโฟกัสกับอะไรที่ผมควบคุมไม่ได้ครับผมจะโฟกัสกับว่า ผมอยากแบบลุคแบบไหนหรือว่า ภาพถ่ายแบบไหนทรงผมแบบไหนอะไรที่ผมควบคุมได้ผมจะโฟกัสพวกนั้นมากกว่าก็คือเป็นเรื่องเดิมๆที่ทำมาตลอดอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่หรือกดดันอะไรครับ
แต่ในทุกครั้งที่ไปเราก็พยายาม
ครับ
หาอะไรใหม่ๆเลย
ใช่ๆ เป็นความสนุกของผมกับทีมที่เหมือนเวลาแบบ เรารู้ว่า location มันเป็นแบบไหนลุคมันเป็นแบบไหน แล้วเราแบบอยากจะไป ทำงานใน vibe ไหนดีอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่เราอยากจะ create ให้มันแบบไม่ซ้ำกันทุกครั้งให้มันดู fresh ตลอดอะไรเงี้ย
แสดงว่าสิ่งที่เราได้กลับมาก็ถือเป็นกำไรของเรา
ครับ
ได้กลับกำไรในการกลับ
ใช่ครับก็เป็นเป็นเรื่องดีๆและเป็นเรื่องที่ผมต้องต้องขอบคุณครับ
อืมอย่างเวลาเราโพสต์นี้เราต้องเลือกรูปเยอะขึ้นไหมหรือว่าเป็นยังไงการหนึ่งโพสต์ของเรา
จริงเอ่อพูดไงดีครับจริงๆหลักๆแล้วแบรนด์เป็นคนเลือกมากกว่า
<laughs>
ครับจริงๆไม่ได้เราไม่ได้เป็นคนเลือกครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบจะเป็นแบรนด์มาส่งมาให้อะไรเงี้ยครับ
อืม
ล่าสุดค่ะ
ครับ
ค่ะด้วยความอิจฉา ด้วยความอิจฉา
ศาสนาเป็นไงบ้าง
<chuckles> ครับ
ยังไงคะ
ใช่ก็ดีใจครับ จริง ๆ ผมผม plan เนี่ยจะพาแบบครอบครัวผมไปดูแมนยูอยู่แล้ว คือเป็นเป็นแฟนแมนยูทั้งบ้านเลยครับ ทั้งคุณลุงมาจนถึงลูกพี่ลูกน้องมาถึงรุ่นผมเป็นเหมือนแบบ generation to generation เลยอะไรเงี้ยแล้วก็นี่เป็นครั้งแรกที่เหมือนลุงกับ เอ่อลูกพี่ลูกน้องผมได้ไปดูที่สนามครั้งแรกด้วย แล้วก็เป็นครั้งที่สองของผมเลยครับ
บรรยากาศที่ได้เข้าไปมันแบบ
ครับ
กลิ่นอายหรือว่ามันแบบ
ดีมากเลยครับเหมือนครั้งแรกที่ไปเราก็ไปแบบไปแบบแฟนบอลเนาะซื้อตั๋วเข้าไปเองแต่ครั้งนี้เหมือนพอเขาเชิญเราไปมันก็จะมีเหมือนมี journey มี experience ที่แตกต่าง มีที่นั่งที่แตกต่าง มีทัวร์มีเขาเรียกอะไรอะ มีความ privilege มากขึ้นจากที่เราเคยไปครั้งแรกแล้วก็เหมือนครอบครัวก็happy มากๆที่แบบว่าได้ประสบการณ์นี้ครับขอบคุณแมนยูครับขอบคุณมากๆ
จริงๆที่เราชื่นชอบมานานเรามีความฝันก่อนที่จะไปถึงไหมว่าอยากไปทำอะไรบางคนจะไปจูบสนามบางคนจะไปนู่นไบร์ทมีคิดก่อนหน้านั้นไหม
ผมไม่ผมไม่ขนาดนั้นเลยครับผมแค่อยากไปดูทีมที่ผมรักชนะเฉยๆ <chuckles> ครับ
จะได้เสื้อแขวน เออได้เสื้อชุดเลย
ครับก็จริงๆเป็นเขาจัดทริปให้หมดแล้วคือเขาก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเอาเอาเสื้อแขวนตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวเราไปยืนถ่ายรูปนะเอ้ยเดี๋ยวเราไปยืนตรงนู้นคืออันนี้เขาเป็นคนจัดการหมดเลยครับผมก็แบบว่า ไปกับเขาอะไรเงี้ย
ตอนที่เขาไล่ตอนที่เขาไล่แผนให้อันไหนที่ถูกใจไปที่สุด
ครับ อืม ก็น่าจะเป็นตอนดูบอลเนี่ยแหละครับหมายถึงว่าตอนที่เราได้ดูแมตช์ผมผมชอบดูบอลอยู่แล้วครับ
เราใช้คำว่าฝากฝากเลยได้ใช่ไหม
ครับ
เดินไปถึงที่อะไรอย่างเงี้ยทีมที่รักด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ใช่แบบว่า เหมือน เขาเรียกว่าอะไรครับเขาให้ทำอะไรก็ทำอะครับ <laughs>
ไม่แต่ว่ามันมีคลิปที่ไบร์ทให้สัมภาษณ์เป็น
ครับ
ก็ทางเพจเขาด้วย
ครับ ครับ ก็จริง ๆ เหมือนเขาเรียกอะไรคือเขาเขาเชิญคือเหมือนว่ามันก็เริ่มต้นจากว่าเขาส่งอีเมลมาประมาณว่าแบบ I know you're a big fan เขาเห็นว่าผมไป ไปดูแมนยูมาทั่วโลกเลยที่แบบที่อเมริกาที่ไทยที่อังกฤษ แล้วเหมือนเขาก็เลยอยากเชิญชวนผมไปแล้วเขาอยากจะมอบประสบการณ์พิเศษให้ในฐานะแบบ big fan อะไรเงี้ยครับแล้วก็แล้วเขาก็ส่งมาว่าแบบอยากให้ถ่ายอะไรบ้าง คุณอยากจะมีส่วนร่วมกับแบรนด์กับทีมแค่ไหนอะไรเงี้ยเราก็ผมก็ say yes หมดเลยอะเหมือนว่า happy ที่ได้ทำครับ
ซึ่งวันนั้นเราก็สนุกสนาน
สนุกครับ สนุกครับก็เล่นไม่ค่อยดีครับ แต่ผลผลดีผลการแข่งขันดีก็โอเคครับ
ใจเราก็เชียร์ตลอดอยู่แล้วแล้วเราก็จะยังไง
เชียร์ครับเรา เรา
ยังไงก็รัก
เหมือนลูกอะครับเหมือนว่าเหมือนเรามีได้มันเขาเรียกอะไรมันเปลี่ยนทีมไม่ได้อะครับ
อ้าว
ถ้าถ้าผมแบบเกิดอายุแบบสิบสามสิบสี่แล้วเชียร์แมนยูวันนี้ผมคงโดนเพื่อนที่โรงเรียนล้อแต่ว่าพอเป็นรุ่นเราก็โอเคอยู่ครับผม
อย่างที่ไบร์ทบอกว่าทั้งบ้านก็เชียร์
เชียร์ทางบ้านเลยครับ
แล้วแฟนเราเชียร์ไหม
ไม่ดูครับไม่ดูบอลครับ
เราก็ไม่เกลี้ยกล่อมเขาว่าจะต้องมาดูจะไม่ชอบ
อ่า จริงๆอยากให้ดูรู้เรื่องด้วยกันก็ดีครับหมายถึงว่าเราอยู่ด้วยกันแล้วก็ผมใช้เวลาต่ออาทิตย์ในการดูบอลไม่น้อยเหมือนกันถ้าเกิดว่าดูด้วยกันรู้เรื่องก็จะได้อยู่ด้วยกันมากขึ้น
งั้นต้องเป่าหูบ้างปะ
ครับ
ต้องเป่าหูบ้างปะ
เป่าหูคืออะไรอะ
หรือต้องหรือต้องเชิญชวนว่าเออ
อ๋อ
ดูอะไรอย่างเงี้ย
เขาเขาหมายถึงว่าผมเชียร์อะไรเขาก็เชียร์ด้วยเหรอครับ
ไม่งั้นพี่ถามเหมือนกันเขามีอาการไงตอนที่บอกว่าเขาจะเชียร์กับเรา หน้าเนเน่เป็นยังไงยิ้มตามหรือว่าตบมือ
อะไรนะครับ
เอออกับเราอ่ะเชียร์กับเราที่เราบอกว่าเขาก็เชียร์ตามเราอ่ะ
เขายังเขายังพยายามดูให้เข้าใจอยู่ครับ
เขารู้ไหมว่าเป็นผู้เล่นหนึ่งคนแต่ละ
เด็ก
คือ
เราต้องอธิบายขนาดนั้นไหม
เหมือนเหมือนว่าอยู่ในจุดที่ รู้แค่ว่า เอาบอลไปเข้าโกลแล้วได้คะแนนนะแต่ว่ายังไม่รู้ว่าแบบรายละเอียดความสนุก มันคืออะไรอะไรเงี้ยครับใช่ใช่
แสดงว่าไบร์ทก็กังวลกับการที่แบบว่าถ้าต้องพาผู้หญิงไปดูบอลอาจจะไม่ได้กีฬาที่เขา
ไม่ครับผมว่าเขาเขาอยู่ได้ครับ ใช่ครับ
ก็ไปจอยพี่ก็เหมือนไปจอย
ใช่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 คือเขาเรียกอะไร จริงๆเขาเป็นคน easy going มากครับหมายถึงว่าไปไหนเขาเขาจัดการตัวเองได้เขาเขาเขาแบบ ถ่ายรูปเขามองนกมองไม้เขาเขาได้เปลี่ยนที่เขาได้เปลี่ยนบรรยากาศเขาก็ happy ครับ
แต่คือต้องเป็นแบบนี้หรือเปล่าล่าสุดคือที่ไปเที่ยวกับ แก๊งเพื่อนเราก็ ไม่ได้ดูแลเขาเลยปล่อยให้เขาหกล้มแทนตีลังกาทำ
ครับ ผมดูแลตัวเองไม่ได้เลยครับหมายถึงว่า เราเบรกไม่ได้เราเราเห็นแล้วแต่หมายถึงว่าสิ่งที่เราทำได้มันมีแต่แบบ ส่งเสียงหัวเราะให้เขารู้มันไม่มันไม่ใช่เรื่องซีเรียสโอเคเดี๋ยวเราลุกใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่ามันผมเบรกไม่ได้จริงครับ
แต่เรายืนหัวเราะใหญ่มาก
ผมไม่ได้ยืนหัวเราะผมสไลด์ไปเรื่อยๆแล้วผมก็หัวเราะเหมือนว่าผมหยุดไม่ได้จริงครับผมแบบ เราก็ต้อง save ตัวเราไว้ด้วย เป็นเป็นเพื่อนสนิทกันครับตรง
อ๋อคือตอนนั้นเวลานั้นคือต้องขอไปก่อนตัวให้ตัวมันก่อน
ๆคือเราเบรกไม่ได้พี่หมายถึงว่ามันเบรกยากนะพี่เคยพี่พี่
อ่าอ่าอ่า
มัน คือ มันเบรกไม่ได้พี่หมายถึงว่า เป็นแม่ผมล้มผมก็ช่วยไม่ได้พี่จังหวะนั้นจริงๆหมายถึงว่ามันเบรกไม่ได้จริงๆครับ
แล้วมีมาแสดงความห่วงใยทีหลังอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ ใครไม่ได้เลย
สภาพเขาตอนจบเออ
คือหมายถึงว่า ผมรู้สึกผมตอบผมยิ่งดูแย่ลงแย่ลง <laughs> เราจะดิกดีไปถึงตรงไหนครับหมายถึงว่า
หลังจากนั้นเป็นยังไงบ้างพอเขายืนด้วยลำแข้งของเขาแล้ว เขาลุกขึ้นมาได้แล้วเขายังไงบ้าง
เขาก็ลองใหม่ครับ
อ๋อ
ครับ
เป็นที่สนุกสนาน
ใช่ครับ
เล่นอีกไหมคะ
แล้วไม่งั้นถามพี่ไบร์ทแล้วปีนี้เราจะได้เห็นพี่ไบร์ทอยู่ในเมืองไทยมากขึ้นไหมหรือว่า
คิดว่าคิดว่า
มันจะนกอยู่
คิดว่าน้อยลงครับหมายถึงว่าจริงๆปีนี้ปีนี้ค่อนข้างจะ เดินทางเยอะงานต่างประเทศเยอะครับแล้วก็ไปทีนึงก็น่าจะใช้เวลาเหมือนกัน
อืมแล้วเราต้องดูแลสุขภาพเรายังไงบ้าง
นั่นสิครับคิดอยู่เหมือนกันครับแบบว่าป่วยบ่อยรู้สึกว่าป่วยบ่อยแล้วก็ เหมือน ไม่รู้สิไม่รู้ว่าแบบว่า ไม่รู้เหมือนร่างกายไม่เหมือนเดิมอะตื่นมาแล้วเหมือนมัน นอนเท่าเดิมแต่เหมือนมีแรงน้อยลง
อ่า
ผมไม่แน่เหมือนน่าจะเป็นเพราะ jet lag ด้วยมั้งครับเหมือนบินไปบินมาแล้วเหมือนมันนอนแล้วแบบเวลามันไม่เต็มอะไรเงี้ยอาจจะอาจจะมีผลเหมือนกันตอนนี้รู้สึกว่าเคยดูแลตัวเองดีเท่าไหร่ตั้งใจว่าจะดูแลตัวเองให้ดีขึ้นกว่าแต่ก่อน
จริงๆกลัวมันสะสมไหมอ่ะ
เนี่ยผมผมผมพยายามแบบตอนนี้แบบศึกษาเรื่องดูแลตัวเองมากเลยเหมือนว่าพองานมันเยอะขึ้นแล้วเหมือนแต่ละงานมันใช้พลังงานมันต้องโฟกัสมากขึ้นตัวเราต้องมี energy มากขึ้นอะไรเงี้ยเหมือนเราก็หาทางที่แบบว่าจะจะพักผ่อนหรือว่าจะกินยังไงออกกำลังกายยังไงที่ทำให้แบบตัวเรามันมีมีพลังงานมากขึ้นนะ
อื
ที่ปรึกษาไหมเพราะว่าเราทั้งบินทั้งใช้ร่างกายใช้อะไรเยอะ
ยังเลยครับไปผมเป็นแบบ ผมเป็นสายแบบไปหาตอนแบบไม่ไหวแล้วจริงๆครับ
แต่ด้วยเวลาไม่มีเวลาพักผ่อนเนี่ยเพราะอะไรนะที่หลายคนก็คาดหวังว่าจะเจอไบร์ทจะเจอเห็นมันยากไหมกับความคาดหวังของคน
ใช่ไม่ อะไรนะครับขอโทษครับ
หมายถึงว่าเวลาบินไปอย่างเงี้ยคนก็ต้องคาดหวังว่าอยากเห็นไบร์ทวชิรวิชญ์ที่เคยเป็นอย่างเงี้ยเรื่องหน้าตาเรื่องรูปลักษณ์อะไรอย่างเงี้ย สดใส
อ๋อ เออ ผม ยังไงเดี๋ยวผมเพิ่งตื่นบางทีผมก็งัวเงียครับแต่หมายถึงว่าถ้าผมได้แต่งหน้าได้อาบน้ำผมก็คงจะสดใสครับ <chuckles>